เอาล่ะครับมาสรุปศึก Raw ประจำวันที่ 29 นะ จะสิ้นเดือนอยู่รอมรอนะฮะ 29 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เราปล้ำกันที่น่าจะดีทรอยต์นะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น นะมาเริ่มกันที่ เหตุการณ์แรกกันเลยนะครับนั่นก็คือการ ไว้อาลัยให้กับ ตำนานที่จากไปนะฮะอย่างฮัลค์โฮแกนนะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นในส่วนของฝั่งศึก Raw นะศึก Raw นะฮะก็จะมีบรรดาซูเปอร์สตาร์จาก Raw เนี่ยมายืนไว้อาลัยนะฮะแล้วก็ จะมีลูกชายนะครับลูกชายของเดี๋ยวผมขยายเต็มๆลูกชายของฮัลค์โฮแกนเนี่ยคนที่อยู่ตรงกลางนั้นชื่อนิกนะฮะแล้วจะมีเอริกบิชอปด้วยนะซึ่ง ข้างๆนิกเนี่ยจะมีผู้หญิงที่ใส่เสื้อใส่ สักครับสาวสักนะฮะนั่นก็คือเป็นแฟนของนิกก็ ลูกสะใภ้ของฮัลค์โฮแกนนะครับซึ่ง ชื่อทาน่าลีนะครับก็เป็นอดีต ดาราหนัง จักรดุย <laughs> นะฮะ ที่ผมเคยตามผลงานอยู่บ้างนะครับก็ มาคบหากับ ลูกของฮัลค์นะครับ ก็นั่นแหละครับก็ผมไม่เคยเห็นนะ ว่าคือผมจำไม่ได้ดีกว่ากับตอนเอ็ดดี้เนี่ยเขาไว้อาลัย สองรอบแบบนี้หรือเปล่าอ่ะคือตอนเอ็ดดี้มันจะเป็นตอนพิเศษเลยไม่มีเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นบรรดา นักมวยปล้ำทุกๆคนนะมาพูดถึงเอ็ดดี้แล้วก็จะปล้ำแมตช์แบบ tribute ให้เอ็ดดี้อ่ะแต่การไว้อาลัยอ่ะสองครั้งสองรอบอย่างแบบอย่างทั้ง SmackDown แล้วก็ Raw เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะผมจำไม่ได้ ถ้ามีก็ฝากบอกด้วยแล้วกันเพราะผมจำไม่ได้จริงๆนะก็ ยังก็ขอไว้อาลัยอีกรอบนึงให้กับฮัลค์โฮแกนด้วยนะครับอ่ะ มาต่อกันที่ เริ่มรายการก็เนี่ยครับพี่ยีดเราออกมายีดนะฮะ ออกมายีดยึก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 นะฮะซึ่งพี่ยีดเราก็จะมีโปรแกรมจับ คู่ tag team กับมหาเทพโรมันเลนนะเจอกับ 2B นะฮะบรอนเบรเกอร์แล้วก็บรอนสันรีดนะครับ และหลักๆก็คือพี่ยีดจะออกมายีดนี่แหละแล้วพอลเฮแมนก็มาขัดนะฮะโดยพอลเฮแมนบอกว่า คนอื่นๆในครอบครัวของพี่ยีดแล้วเนี่ยเอาแต่โกหกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ นะ ลามไปพ่อไปแม่ลามไปริคิชินะฮะหรือแม้กระทั่งโรมันเลนก็โกหกเจอูโซพี่ยีดเรานะฮะไม่เหมือนกับ พอล ที่จริงใจ นะฮะแล้วเขารัก พี่ยีดจริงๆนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้รู้ไว้ว่าป๋าพอลเนี่ย รักเจ้านะ เจอูโซ เจก็เลยบอกไม่โอ้ไม่มีถ้ามีครอบครัวเขาคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการคว้าแชมป์โลกมาได้ เรื่องในซัมเมอร์สแลมเขาจะเอาคืนที่แก๊งของเฮแมนมาทำให้เขาช่วยโอกาสทองในการทวงแชมป์โลกกลับคืนมา จบครับผมขอพูดแค่นี้ฮะ สำหรับพี่ยีเราไม่มีอะไรจะพูดเลยมัน ไม่มีประเด็นอะไรฮะอ่ะมาดูคู่แรกกันนะฮะคู่แรกก็เป็นการปล้ำ แท็กทีมคู่ผสม6คนนะฮะ ก็ AJ จับคู่กับ คาบุกิวอริเออร์นะก็คือไคลิแล้วก็ อาซึกะนะฮะเจอกับ Judgment Day ที่มีน้องจิ๋วมีราเควล แล้วก็มีไอดอมนะฮะซึ่งสุดท้ายตามรูปครับ AJ ก็ใส่ Phenomenal Forearm จับไอดอมกดนับ3ชนะไปได้นะฮะซึ่ง ตามหลักสูตรแล้วเนี่ย การชนะก่อนศึกใหญ่เนี่ย ก็ตามนั้นนะฮะชนะก่อนศึกใหญ่ก็มักจะ ศึกใหญ่ก็จะเป็นตรงกันข้ามนะครับ ต่อมาก็เป็นเชมัสนะฮะเจอกับ ผมชอบลูกเพจคนนึงมากนะมันเรียกเกรซันวอลเลอร์ว่าไอเกสรนะ <laughs> เจอกับเกรซันวอลเลอร์นะซึ่งนี่น่าจะเป็นแมตช์แรกในค่ายหลัก ในรอบกี่วันไม่รู้ว่าคือเกรซันวอลเลอร์ไม่ได้ปล้ำเลยนะครับไม่ได้ปล้ำเลยแล้วคนสุดท้ายที่เกรซันวอลเลอร์ปล้ำด้วยก็เชมัสเนี่ยแหละฮะ แล้ววันนี้ก็เจอกันอีกรอบนึงแล้วก็ เอาอะไรไปสู้ฮะ <laughs> เอาอะไรไปสู้ครับก็เป็นเชมัสเนี่ย กระทืบ เกรซันวอลเลอร์ไปได้แบบสบายๆแต่ว่าจบแมตช์ครับก็เป็นทางด้านของรูเซฟนะมาเอาคืนเชมัสนะฮะที่ ครั้งที่แล้วเชมัสเอาชนะรูเซฟไปได้จากการใส่ Accolade นะครับแล้วก็ เล่นงานเชมัสไปนะครับก็ไม่มีอะไรฮะ แค่ปู ผมว่าดีไม่ดีจะเป็น Clash in Paris อะที่2คนนี้ต้องเจอกันนะต่อมาก็เป็นนี่ฮะน้องนกกาเนี่ย ออกมาก็เอาหลักๆง่ายๆเลยเธอไม่กลัวเบกกี้ลินนะฮะแม้ว่า จะมีเงื่อนไขว่าถ้าเธอแพ้อีกทีนึงเธอจะต้องอดชิงแชมป์อินเตอร์นี้ไปจนกว่าเบกกี้จะเสียแชมป์น้องนกกาบอก ไม่กลัว ก็รู้ดีว่าเจ๊หลินเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแต่เจ๊หลินไม่เคยรู้เลยว่านกกาผ่านอะไรมาบ้างดังนั้นแล้ว ประกาศกร้าวไม่กลัว แล้วเพลงของเจ๊หลินก็ดังออกมาครับแต่น้องนกกาเขารู้ครับน้องนกการู้ว่าเจ๊หลินจะมาเล่นงานจากข้างหลังครับน้องนกกาก็เลยกระโดดถีบใส่เจ๊หลินก่อนเลยจากข้างหลังนะคือน้องนกกาเขาก็เด้งเชือกแล้วก็ไปถีบจากข้างหลังเวทีความฮาคือตรงนี้ที่ผมต้องขยี้คืออย่างนี้ ดาบเคนโดที่เจ๊หลินเขาเตรียมมาเนี่ย มันคือดาบเคนโดประจำวงการมวยปล้ำซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่า ไอ้ตรงด้ามจับอะคือสีขาวที่เจ๊หลินจับเนี่ย เขาจะรัดให้แน่นๆหน่อยเพื่อที่จะได้จับ ให้มันสะดวกถูกไหม ส่วนตรงปลายเนี่ยไอ้ด้านบนเนี่ยไอ้ด้านเนี้ยตรงปลายเนี่ย เขาจะ ไม่ให้รัดไม่ให้แน่นน่ะคือเขาจะประกอบให้มันหลวมๆเวลาตีมันจะได้ไม่ค่อยเจ็บ ความฮาคือเดี๋ยวผมเลื่อนรูปคนนี้ขึ้นมา ความฮาคือนกกาถีบเจหลินเสร็จเจหลินนะก็ ปล่อยไม้เคนโดตามบทที่ได้รับแล้วเดี๋ยวเป็นนกกาเนี่ยที่จะเอาไม้เคนโดตีเจหลินความฮาคือยายนกกาครับ แม่งจับผิด ดันไปจับส่วนปลายที่หลวมและเอาส่วน ที่จับไปส่วนก้านเนี่ย ขาวๆเนี่ย ตีเจหลินแทน เจเลยเจ็บจริงไง <laughs> เจเลยอุ้ยอู้สะดุ้งเลยแล้วคิดในใจอีนกอีนกมึงตีผิด อีนกอีเวนมึงตีผิดโอ้ย อย่างนี้ก็ผมว่านกกาก็รู้ตัวแล้วว่าตีผิดแต่ ช่วยไม่ได้ค่ะพี่เลยตามเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย คือผมบอกเลยนะโดนตีเนี่ยอันนี้เจ็บจริงนะเจ๊หลิน <laughs> อ่ะ บางคนบอกเฮ้ยพี่คิดไปเองหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะจับตรงไหนก็ได้บนล่างอะไรเหมือนกันได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมรูปนี้ยายนกกาถึงจับด้านขาวครับ <laughs> มันจับด้านขาวที่เอาไปตีเจ๊หลินส่วนด้านที่มันจับตอนแรกเนี่ยแหกหมดแล้วก็เพราะอะไรก็เพราะมันออกแบบมาให้ตีแบบ ตีไม่เจ็บไง <laughs> นั่นแหละฮะ ไอ้ด้านขาวเนี่ย ดันเอาไปตีเจ๊หลินเขาโอ้โหเจ๊หลินบอกอีนกอีเวนนะฮะประมาณนี้ผมฮาดิผมขำดิผมก็เอามาให้ดูกันนะเอามาขยี้นิดนึงอ่ะ ต่อมาฮะก็เป็นทางด้านของ แซมมี่เซนนะฮะให้สัมภาษณ์อยู่ดีไอ้บางช่างยุไอ้คลอสก็ มานั่งคุยหลักๆไม่มีอะไรครับคลอสก็จะบอกว่า ครั้งนี้ถ้าเขาชนะอีกเขาก็จะบังคับให้แซมมี่เซน ยอมรับว่าเขาคิดถูกแซมมี่เซนก็บอกกูก็จะไม่แพ้มึงเด็ดขาดเพราะกูจะให้มึงอ่ะคิดผิดให้ได้ คู่นี้เอาจริงมึงใส่มาใน SummerSlam ทำไมกูก็ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ ต่อมาก็เป็น tag team โอ้โห tag team หญิง8คนนะฮะทีมแรกเนี่ยก็เป็นทีมฝั่งอธรรมมาแหละ Secret Hervis นะก็3คนแล้วนะเชลซีกรีนนะเจ๊เขียวนะไพเพอร์ไนเว่นนะฮะแล้วก็อัลฟาไฟจับคู่กับเจ๊เรืองเนโอมิเจอกับนี่ฮะสี่สาวธรรมะ ผมบอกเลยว่าของดีล้วนๆครับ โอ้โหเลียริปลี่นะฮะอียกสกายนะครับ พี่สาวนิกกี้เบลล่านะฮะแล้วสเตฟานีที่รักวาแควนะฮะมาหมดแล้วก็โอ้โหเล่น รวมตัวท็อปแบบนี้เหลืออะไรล่ะครับก็ชนะไปฮะเรียบร้อย โอ้โหเชลซีรับจบครับบอกเลยฮะก็เชลซีรับจบไปครับโดนทั้ง Devil Kiss โดนทั้งอะไรอีกอะ เบลล่าบัสเตอร์เงี้ยโดนหมดอะเรียกง่ายว่าเชลซีรับจบนะฮะ จบแมตช์ตรงนี้ไปก็มีช็อตคุยกันเล็กน้อยนะฮะเป็นทางด้านของอีโยะนะฮะมาคุยกับเลียริปลี่นะฮะเลียบอกว่า วันนี้เราเป็นเพื่อนกัน นะเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแต่ใน SummerSlam เนี่ย ฉันเต็มที่กับเธอแน่อะไรอย่างเงี้ยโยก็เลยบอกเป็นภาษาโยไปนะว่า และ เธอไม่เคยชนะโยนะ และเธอก็จะไม่ชนะต่อไป จบครับ โยพูดแค่นี้พอ โยพูดแค่นี้พออย่าพูดเยอะ ต่อมาก็เป็นการปล้ำชิงแชมป์ tag team นะฮะก็ Judgment Day ชายนะฮะ เจอกับ LWO นะเพราะว่า LWO เขาเข้ารอบมาจาก สัปดาห์ที่แล้วที่ปล้ำคัดเลือกอะ ปล้ำไปปล้ำมาครับไอ้นี่ฮะเอลแกรนเด้อเมริกาโน่ฮะ เวอร์ชั่นเยอรมันนะ made in เยอรมันนะ ออกมาป่วนครับกรรมการก็ไล่ออกไปออกไป เดือดร้อนดราก้อนลีนะเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ นั่นแหละคู่ปรับอะ ที่ต้องเจอกันในค่าย Triple A ในอนาคตเนี่ย ก็มาไล่ไอ อเมริกาเยอรมันโนอะไรเนี่ยออกไปนะฮะแต่ปรากฏว่าจังหวะ ที่น่าจะครูซเดลโทโร่นะฮะครูซเดลโทโร่กำลังจะใส่ ไม้ตายกับฟินแบลเลอร์เนี่ยปรากฏ ชายคนนี้มาเว้ยเฮ้ย เป็นอเมริกาโน่อีกคนนึง ซึ่งแบบ เฮ้ยนี่มาอะไรกันครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีหน้ากากเพิ่มอีกคนนึงเฉยเลยนะฮะ ซึ่งผมขอถอด kayfabe ก่อนเขาว่ากันว่ามันคือพีทดันนะซึ่งผมก็ ดูจากลักษณะปากอ่ะก็ มีโอกาสนะมีโอกาสจะเป็นพีทดันนะฮะแต่ดูอย่างเงี้ยมองคือยังไม่ได้เห็นหุ่นยังไม่ได้เห็น การแต่งตัวอะไรมากแต่แบบดูจากหน้ากาก คือดูจากปากอะนะผมว่าน่าจะใช่พีทดันนั่นแหละนะฮะก็อันนี้เป็น เอลแกรนเด้ ยูเคโน <laughs> ยูเคโนไปนะฮะก็สรุปแล้ว หลังๆมานี่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะหน้ากากเยอะมากเลยนะฮะ มาต่อกันที่นี่ฮะ segment ระหว่างท่านนายพลนะฮะเจอกับ พี่พังช่างไฟพี่จับเรานะฮะหลักๆท่านนายพลเขาก็กระหยิ่มยิ้มย่องไงบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วดิ ฉันนี่ จัดการในคนที่ได้ชื่อว่าพูดเก่งที่สุดในสมาคมคนหนึ่ง Voice of the Voiceless เหรอเสียงแห่งคนไร้เสียงอ่ะ เป็นไงทุกวันนี้ตอนนี้มึง อะไรอ่ะ speechless เลยพูดไม่ออกเลยเด้อะไรอย่างเงี้ยเจอกูเข้าไปนะฮะ สุดท้ายพี่พังเอาเลยมาแต่ทีนี้พี่พังบอกอ๋อมึงหาว่ากูแพ้มึงใช่ไหม กูไล่ให้ยาวๆเลยเอาใจความหลักๆก็คือพังบอกว่า เขา ไม่ได้ เพียงแค่ต้องการแชมป์จากกุนเทอร์ เขาจำเป็นจะต้องได้แชมป์ จากกุนเทอร์จริงๆเพราะว่า มวยปล้ำ คือยาเสพติดของเขา <laughs> อันนี้พี่พังก็พูดนะเขาเสพติดมวยปล้ำนะฮะ Wrestling is my addict นะฮะ ตามที่เขาเคยพูดโปรโมทไว้ตอน wrestlamania นะแล้วเขาก็บอกว่ามึงกับกูคนละชั้นกันไอ้กุนเทอร์ไอ้หนูนะ เมื่อมึงคนละชั้นกับกูกูนี่ระดับว่าที่ Hall of Famer นะกูนี่ระดับว่าที่ตำนานนะ กูนี่ระดับที่แบบ นักมวยปล้ำทุกๆคนใฝ่ฝันจะได้เจอกับกูเนี่ยนะ มึงนี่มีเอาอะไรมาเทียบกับกู เอาทุกความสำเร็จของมึงมาเทียบกับกูยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะฮะที่พี่ Punk เขาก็พูดไว้นะฮะแล้วเขาบอกว่า ใน SummerSlam เนี่ยมึงจะได้รู้ถึงความระดับชั้นความแตกต่างกันระหว่างกูกับมึง กูจะเดินออกไปในฐานะแชมป์ และส่วนมึงเนี่ยโชคดีนะ โชคดีที่มึงได้เจอกับกูมึงจะได้รู้ว่า best in the world ของแท้มันเป็นยังไง อะไรประมาณนี้อ่ะพี่ Punk เราก็โชว์ skill ไมค์แบบเด็ดๆดวงๆไปเท่ๆนะซึ่ง อันนี้ผมก็ยอมรับว่าวันนี้พี่ Punk มาแบบคมคายมากอย่างเจ๋งเลยมาที่คู่เอกดีกว่าครับก็ อย่างที่ทราบกันนะเจอูโซเจอกับพี่บิ๊กนะฮะแล้วก็จบแบบ DQ เพราะบรอนเบรกเกอร์มาไล่ spear นะฮะพอบรอนเบรกเกอร์มา spear เจปุ๊บกรรมการก็เลย DQ พอ DQ เสร็จก็ลุมกระทืบต่อตามสไตล์ 2B นะฮะบอน and เบรกเกอร์นะฮะเอ้ยบอลกับบอลสั้นนะฮะ พยายามจะมาลุมกระทืบปรากฏเดือดร้อนท่านนะฮะท่านต้องมานะครับมหาเทพ โรมันเลนออกมาช่วยทางด้านของพี่ยีทเรานะฮะแล้วก็ โรมันกับพี่ยีทเราก็จะ ไปจัดการทั้ง2ตัวนะ 2B ปรากฏพลาดท่าโดนอัดทั้งคู่แล้วก็หลังจากนั้นก็โดนกระทืบอยู่ม้วนเดียวเลยนะฮะก็ โดน spear โดนสึนามิ spear สึนามิ แล้วก็โคตร spear แบบ missile ตายคู่อะไรแบบนี้จบเนี่ยอันนี้ก่อนคือโดน spear แล้วโดนสึนามิแล้วก็บรอนเบรกเกอร์ก็ออกมาพล่ามแบบสะใจ เวทีนี้ของกูเชือกก็ของกูตากล้องก็ของกูทุกอย่างที่เคยเป็นของมึงเป็นของกูแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็บรรจงใส่โคตรพ่อโคตรแม่ super spear แบบ missile แล้วก็เล่นซะที่การคนดูประจำเนี่ยแหกเลยนะฮะ ความฮาตอนก่อนจะจบคือ พี่บิ๊กครับกลัวแม่งไม่มีคอนเทนต์พี่บิ๊กแม่งดึง <laughs> พี่บิ๊กแม่งดึงรองเท้าของทางด้านโรมันเรนทิ้งไปดึงมาไว้กับตัวเองเลยเอามาจูบด้วยความฮาคือดีไหมมึงไม่เอามาดมเนี่ยโอ้โหกลิ่นส้นตีนหอมชื่นใจเลยทีเดียว ผมได้แต่งงว่ามึงขโมยไปเพื่ออะไร กูไม่เข้าใจ มึงเอาไปทำไม <laughs> นะฮะคือถ้ามึงจะสร้างให้มันผูกความแค้นกับโรมันเรนเนี่ยมึงก็ไม่น่าจะเอารองเท้าไปนะ มึงจะเอาส้นตีนไปทำอะไร ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะฮะก็ ประมาณนี้กับสรุปศึก Raw นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ